ยักษ์ใหญ่ 790 สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ช่วงเช้าก่อน ออกไปทำงานอันนี้ข้างบ้านนิดนึง จริงๆจะทำโรงรถเจ้ายักษ์ใหม่ เพราะว่าของเก่ามันไอ้นี่แหละ นี่ค่ะรอตรงรอเสาแล้วเดี๋ยวจะทำบ้านเจ้ายักษ์ เพราะตรงนู้นมันติดที่เขา ก็ต้องมูฟนิดนึง ย้ายมานี่ที่ นะคะ น่าจะใช้นี่พื้นละเพราะว่าเสาก็ หล่อแล้ว ดินทั้งหมด4รถนะ เพราะว่าบ้านเจ้ายักษ์เก่าอะค่ะที่ตอนอยู่อะคือ ติดที่ของ เขา เขาเพิ่งแบ่งกัน เพิ่งมาวัดที่แบ่งที่กันก็เลยต้องมูฟ ก็อย่างที่บอกค่ะพอแบ่งที่ปุ๊บมันจะติดเขตมันไม่ติดนี่แล้วก็เลยต้อง ย้ายบ้านเจ้ายักษ์หน่อยนึง เขาเทดินติดเกินไปนะเทมาติดตรงขอบเกินไปเจ้ายักษ์ลำบากเลย จริงๆก็จะเกลี่ยให้มันออกไปเสมอให้หมดเลย แต่พอดีเขาเทดินมาตะเกีย มาติดกับขอบนี่เลยค่ะ เจ้ายักษ์ก็เลยต้องไอ้นี่หน่อยนะ พอรุนแตกมาปุ๊บมันก็เลย ไอ้นี่หน่อย แต่ว่าก็ยังดีกว่าใช้แรงงานคนนะหน่อยหนึ่ง ทุ่นแรงคนได้หน่อยหนึ่งค่ะ อันนี้ก็รอช่างอยู่เหมือนกันช่างก็ทำงานติด อยู่ อีกงานหนึ่งติดกันนี่แหละ อย่างน้อยๆนะใช้เจ้ายักษ์มาถึงจะแบบไม่ได้หมดเลยก็กวาดดินไม่ได้หมดก็ถือว่าทุ่นแรงคนไป ได้หน่อยหนึ่ง นี่นะคะ บ้านเจ้ายักษ์หลังเก่าเนี่ยเสาเสริมปูนเปินทำอะไรก็นั่นอยู่แล้วค่ะแต่ว่า อย่างที่บอกไง วัดที่แบ่งที่กันปุ๊บไปติดที่ของ อาเจ้ายักษ์เป็นที่ของอา ก็เลยต้องแบ่งกัน ก็เลยต้องย้ายเจ้ายักษ์มุฟมานี่เจ้ายักษ์อยู่ตรงนั้นก็ โอ้ยหลายปีแล้วค่ะ ตอนยังไม่แบ่งก็อยู่ในเขตรั้วเดียวกันนี่แหละ ที่ว่างอ่ะทำบ้านเจ้ายักษ์อยู่สักเกือบ20 ปีนะเพราะเจ้ายักษ์ก็อายุเจ้ายักษ์จริงๆก็20 ปีได้ละ จริงๆไม่เกือบนะ20 ปีเจ้ายักษ์มา ตั้งแต่ ละอ่อน ตั้งแต่เป็นหนุ่มน้อย ตอนนี้เริ่มเป็นหนุ่มใหญ่แล้ว อันนี้เดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้เสร็จนะคะ เสร็จข้างบ้านเสร็จนี่เราจะไปป่ายางเหมือนเดิม เพราะว่างานเราช่วงนี้ ป่ายาง อ๋อ เรียบร้อย เอาแค่นี้นะคะ ได้แค่นี้ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ป่ายางนะคะ วันนี้ให้พี่สุกุลไปแล้ว